มาต่อกันที่ข่าวดีกับอีกหนึ่งข่าวนะคะสำหรับอากาเซ่แจ็คสันหวังหรือแจ็คสันก็อตเซเว่นมาถึงเมืองไทยแล้วค่ะโดยมีเหล่าอากาเซ่ไปรอต้อนรับกันอย่างอบอุ่นคับคั่งกันเลยทีเดียวค่ะ กลายเป็นอีกปรากฏการณ์สำคัญของบรรดาเหล่าอากาเซ่นะคะหลังนักร้องหนุ่มแจ็คสันหวังหรือแจ็คสันก็อตเซเว่นเดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วเมื่อวานนี้แฟนๆของแจ็คสันก็ได้ทวีตข้อความต้อนรับติดแฮชแท็ก Welcome Jackson to Thailand ติดเทรนด์ Twitter รวมก็มีแฟนคลับจำนวนมากไปรอต้อนรับอยู่ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะโดยโมเมนต์การมาเยือนเมืองไทยของนักร้องหนุ่มก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากบรรดาแฟนคลับที่มารวมตัวกันอย่างเนืองแน่นเต็มพื้นที่สนามบินเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้หนุ่มแจ็คสันก็ยังได้มีการแสดงออกถึงความเป็นไทยด้วยการให้แฟนคลับเรียกตนเองว่าพี่แจ็คอีกด้วยขณะที่การเดินทางมาประเทศไทยในครั้งนี้ของแจ็คสันจะมีการทำงานด้วยกันหลายงานนะคะไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวขึ้นเวทีแสดงโชว์ในอีเวนต์ใหญ่อย่างงาน Red World Opening Live The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง ณ สระณสนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้เป็นต้นค่ะ